นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ นางน้อยสิพาทุกท่านมาชม ผู้ดีครอบครัวคุณยายเพิ่นอยากกินข้าวหลามข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยได้ข้าวใหม่มามื้อนี้สิเฮ็ดข้าวหลาม อันนี้เพิ่นตัดไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ก็จะต้องเป็นไม้ที่ออกในปีนี้เด้อค่ะเด้อ มันจังสิมีเยื่อมันบ้านนางน้อยเอิ้นเจีย อันนี้คุณลุงอันที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ผู้ปกครองเด็กน้อยเด้อค่ะ เพิ่นทั้งตัดทั้งหยังเอามาให้นางน้อยนางน้อยโทรออกไปเบิ่งดูค่ะ ความที่เพิ่นมีความเมตตาต่อคุณครูน้อยนี่ เพิ่นก็มาบักมาหยังให้ค่ะ แล้วก็ห่อให้เรียบร้อย เอาใบตองนี่ยัดปากมันเพื่อบ่ให้เยื่อหุ้มมันทางในมันนี่ค่ะ มันแห้ง มันสิได้แบบลอกออกง่ายๆ เขาเอิ้นเจียเนาะค่ะ เยื่อหุ้มมันนี่เพิ่นก็มื้อนี้เอาประมาณ10บังพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดให้อย่างดีแท้ใดนางน้อยค่ะโอ้ยแต่แม่นเป็นบุญเป็นคุณ มาเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้อยู่หน้าบ้านผักเด้ค่ะ เพิ่นมาเอิ้นหานางน้อยแล้วก็มาเฮ็ดค่ะ บัดแล้วก็ได้มานี่ล่ะน้องเขยขั้นตอนขูดมะพร้าวอันนี้มะพร้าวเราขูดเอาเด้อค่ะมะพร้าวในสวนของเราเองประมาณ6ลูกมะพร้าวค่ะ ซื้อก็แพงเด้พี่น้องเอ้ยมะพร้าวยามนี่ แพงทุกยามล่ะค่ะถ้าอันนั้นก็โลละ100พุ่นที่ขูดน้องเขยค่ะ เพิ่นก็จัดการขูดอะแม่เฒ่ายากได้ข้าวใหม่มาสีข้าวใหม่มา ช่วงนี้มันก็จะเป็นหน้าข้าวใหม่ปลามัน บ้านนางน้อยนี่ ครอบครัวนางน้อยนี่จะทำข้าวหลามกินทุกปีช่วงที่ได้ข้าวใหม่มาใหม่ๆเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มๆหอมๆค่ะ ขูดจนมันแล้วพุ่นล่ะค่ะ อันนี้ก็คือข้าวใหม่ที่ได้มาเฮาสิทำสูตรใหม่แต่ก่อนน่ะสิแบบ เผาข้าวแบบดิบๆนี่แหละค่ะ แต่บัดนี้เฮาสินึ่งก่อนค่ะ เพื่อรับประกันความสุกข้าวมันสิได้อ่อนนิ่ม ได้สูตรเพิ่นมาใหม่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ อันนี้นึ่งข้าวซะก่อน ประมาณ2กิโลค่ะพี่น้องข้าวใหม่เฮาขาว ขาวงามขนาดหอมค่ะข้าวใหม่ คุณยายเพิ่นก็คั้นกะทิค่ะตอนนี้ เอาน้ำร้อนผสมลงไปในกะทิ มันก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะมีน้ำตาลกะทิมะพร้าวแล้วก็ข้าวที่สุกแล้วนี่เราก็เอามาใส่เลยค่ะ ใส่น้ำกะทินี่ น้ำตาล ใส่เกลือค่ะ แล้วเราก็ชิมเบิ่งก่อน รสชาติมันก็จะเป็นหวานมันนั่นแหละค่ะ หวานมันแล้วก็ติดเกลือ เพิ่นคั้นเอาซะก่อนค่ะจักหน่อยข้าวสุกเพิ่นก็สิเอามาผสม คั้นได้กะทิแล้วเราก็สิมาผสมน้ำตาลผสมเกลือล่ะค่ะ ง่ายๆล่ะค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องทำกินบ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ปรากฏว่าพอทำเสร็จแล้วนางน้อยก็อัปเฟซอัปหยังอยู่เพิ่นก็มีแต่คนทักมาซื้ออันนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราเอาข้าวนึ่งสุกนะมาผสมกับน้ำกะทิค่ะน้ำกะทิตัวนี้ก็สิมีน้ำตาลค่ะเกลือ แล้วก็กะทิมะพร้าวนี่แหละค่ะนี่ละบั้งข้าวหลาม ไม้มันก็สิเป็นไม้ของปีนี้ล่ะค่ะ คุณยายเพิ่นก็กอกแล้วค่ะ บ้านนางน้อยเอิ้นผองกอกลงไปแล้วทั้งน้ำทั้งข้าวค่ะให้มันสัดส่วนให้มันเท่ากันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ข้าวเห็นบ่คะข้าวนึ่งสุกที่สุกแล้วล่ะค่ะมาลงมานางน้อยเอาให้เบิ่งก่อน คนให้เบิ่งก่อนจะมีความหวานความมันเนี่ยล่ะค่ะ ในตัวของมันแล้วข้าวเนี่ยมันก็อ่อนนิ่มมันก็แซ่บล่ะพี่น้องมันสิไปไส อันนี้ก็คือมันจะได้รับประกันว่ามันต้องสุกตอนก่อนๆนี้ค่ะคุณยายเราสิหมักแบบหม่าข้าวแล้วก็เอามาผสมหนึ่ง มันจะอร่อยอยู่ค่ะพี่น้องสุกข้าวค่ะแต่เวลาพอมันเอาไว้วันมาต่อมานี่ข้าวมันสิคืนค่ะพี่น้องมันสิเป็นข้าวเหมือนข้าวดิบ แต่อร่อยตอนกินแรกๆเนี่ยมันจะแซ่บ มันถ้าแบบ เผาข้าวดิบนะ แต่อันนี้เรารับประกันความมันอันนี้ขี้มะพร้าวเด้อค่ะที่คั้นเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้พอดีมีประโยชน์เด้อค่ะเอาไว้อัดปากมัน ถ้ามันบ่มีถ้าบังเอิญเราซื้อกะทิกล่องหรือหยังนี่ก็ใช้ใบตองก็ได้ค่ะพี่น้องอัดลงไปแต่อันใดก็บ่สู้นี่ล่ะแบบโบราณเลยค่ะ ใช้อันขี้มะพร้าวที่เราคั้นนี่ล่ะค่ะอัดปากมันไว้ นางน้อยซิมเบิ่งแล้วค่ะหวานมัน แซ่บค่ะน้ำมันน่ะ แล้วก็ พอเรากรอกเสร็จแล้วก็หิ้วคุมาแล้วนางน้อยเป็นคนหิ้วมาคุณตาเพิ่นก็ก่อไฟไว้พี่น้องเอ้ย มีแต่คุณตาคุณยายเด้อเฮ็ดสู่กินกับข้าวกับน้ำในเรือนนี่ บุญคุณพ่อแม่นี่ท่วมหัวนางน้อยแท้ๆ75แล้วเด้อค่ะพ่อนางน้อยนี่ บ่อายุบ่ได้น้อยๆค่ะชอบทำอาหารลูกหลานอยากกินหยังนี่หาเฮ็ดให้กินหมด เป็นบุญหลายลูกนี่ แต่ก็ซอยเหลือเพิ่นค่ะ เราก็มีความสุขที่ลูกหลานอยู่นำ ผู้เฒ่าล่ะสมผู้เฒ่านั่นล่ะ วันศุกร์นี่ก็รอคอยนางน้อยกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ เพราะลูกชายนางน้อยก็เป็นตำรวจ มาหับแม่แล้วก็กลับมาบ้าน ซื้อกับข้าวกับน้ำมาสู่เดียวให้กินค่ะครอบครัวนางน้อยที่ทำลงคลิปนี่ขอนอกเรื่องแน่ทุกอันนี่กับข้าวนี่คือไม่ได้สร้างภาพนะคะเป็นอาหารที่ครอบครัวนางน้อยกินจริงๆทำแล้วก็กินด้วยกันค่ะ ปลาคุณตาหาปลาหาหยังมานี่ก็เรื่องจริงบ่ได้แบบสร้างขึ้นแนวนั้นแนวนี้ค่ะ ก็ทำกินอยากกินอะไรก็ทำแล้วก็ถ่ายลง อันนี้ก็เผาข้าวหลามนี่เฮาก็อยากกินค่ะเฮาก็เฮ็ดขึ้นถ่ายขึ้นฮ้อนมันฮ้อนค่ะนางน้อยกับคุณยายและคุณยายก็ซอยกันค่ะ ก็เริ่มเผาแล้วค่ะ ไฟแห้งนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามาเผาอยู่ท้ายอยู่หลังๆบ้านพี่ค่ะก็นั่งเฝ้าล่ะ ตายาย10บั้งพอดีบั้งถือว่าเป็นบั้งใหญ่อยู่ได้ค่ะ ไฟมันแห้งโพดนางน้อยก็ย่างลบไปลบมาอยู่ เริ่มแล้วพลิกแล้วค่ะบัดนี้ คุณตาเพิ่นก็พลิกข้างมันแล้วค่ะ คือไฟมันต้องให้มันได้แบบสม่ำเสมอกัน อากาศมื้อนี้ก็สิเป็นลมเย็นๆวอยๆค่ะบ่แม่นร้อนอย่างร้อน อากาศก็ถือว่าอากาศดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันช่วงนี้มันก็ใกล้จะช่วงลอยกระทง เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งอันนั้นแล้วค่ะ ใกล้สิลอยกระทงวันที่15พฤศจิกายนนี่ก็ลอยแล้ว เผลอแป๊บๆใกล้จะปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยพาวเดียวหนึ่งเด้อปีนึงค่ะ เฒ่าเร็วแท้อายุก็ได้ เริ่มจะสุกเริ่มจะอันนั้นแล้วค่ะ เริ่มเป็น ไฟก็เริ่มมอนลงมีถ่านแต่ความแรงของไฟความร้อนเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่ะ กลิ่นหอมก็เริ่มแล้วค่ะกลิ่นอันไม้ไผ่เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว นี่ก็ถือว่าสุกใช้ได้ แต่ว่าถ้าเราจะผ่าหรืออะไรเราก็ต้องปล่อยให้มันเย็นจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิได้ลอกง่ายๆ แล้วมันเป็นข้าวไหม้นำมันจะค่อนข้างติดเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็แล้วแล้วบัดนี้เริ่มแบบอันนั้นแล้วแต่คุณตาเพิ่นก็ยังค้างไว้อยู่นางน้อยก็มาเก็บละค่ะ ถือคุมาเก็บเอาแล้ว คุณยายเพิ่นว่าไปเก็บเอาโลดพะนะเก็บไปสิได้เอาไปผ่าชิมดู วิถีบ้านๆชีวิตแบบบ้านๆนางน้อยนี่สิเป็นคนที่แบบคุ้นเคยแบบชีวิตแบบนี้แหละค่ะ คุณยายเอาออกมาไว้ให้มันเย็น เราก็สิไว้ผ่าให้ลูกให้หลานกิน เพราะบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อนี้อันปีนี้ค่ะ แล้วช่วงปีใหม่นู่นค่ะใกล้ๆปีใหม่นางน้อยสิเฮ็ดเพราะว่าญาติพี่น้องกลับมาจากกรุงเทพเสร็จสู่เพิ่นกิน อันนี้ผ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้ว อันบางอันนี้ก็ผ่าออกมา คุณยายเราก็เริ่มอันนั้นออกมาให้แล้วค่ะ ก็บั้งถือว่าบั้งใหญ่ แล้วคุณยายเพิ่นก็นั่งผ่าอีกก่อนค่ะ ผ่าแบบนี้ไว้แล้วก็มันจั่งปอกกินง่าย นางน้อยก็บ่ได้ผ่าเด้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยผ่ากินเองเด้อ มีแต่มีแม่นี่ล่ะค่ะ คุณยายแม่นางน้อยนี่แหละเบอเฮ็ดให้กิน เฮ็ดแบบยากๆแบบนี้แหละบ่ขี้คร้านล่ะค่ะ บ่อยากเฮ็ด แล้วก็นั่งผ่าสู่ลูกสู่หลานกิน บอกเราว่า นี่แหละค่ะ พอแกะออกมาก็สิแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ เบิ่งดูความมันมันแกะ แต่ว่ามันยังบ่เย็นคักค่ะ มันเลยบ่ติดคัก แล้วก็กินแซ่บค่ะ ทั้งหวานทั้งมัน เดี๋ยวกินโชว์จักหน่อยเด้อ แต่บ่ได้แกะเป็นอันนั้นค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินบั้งข้าวหลามข้าวใหม่นำกัน มาแซ่บนำกันค่ะ คุณยายก็นั่งอยู่กินไปก็คุยกันไปนำ คนมักกินเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ มาอร่อยมาแซ่บด้วยกันเด้อจ้า ข้าวหลามข้าวใหม่เฮา กินเป็นตาใหญ่ไปหน้าอยู่นางน้อย สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะทุกท่าน